ครับผมพุดเดิ้ลนะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าน้องพุดเดิ้ลในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีหลากหลายไซส์เหมือนกันนะครับ แต่ณวันนี้เป็นสายพันธุ์ Import ครับน้องจะมีไซส์ที่เล็กมากๆ ที่อยู่ในมือผมนี้เราจะเรียกว่านะครับผมไซส์ teacup นั่นคือจะเล็กลงมาหน่อย แต่ที่โตเต็มที่แล้วสองสาวนี้เราจะเรียกว่าเป็น micro teacup พุดเดิ้ลนะครับคำว่า micro teacup พุดเดิ้ลเนี่ยเห็นไหมครับว่าตัวเล็กมากเพราะฉะนั้นอย่างน้อง teacup คนนี้ก็จะโตขึ้นมากว่านี้นิดหน่อยเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยหนักเต็มที่นะครับประมาณโล3โล4กันอยู่เลยนะครับซึ่งตัวเล็กมากๆเบาหวิวสุดๆ ตัวจิ๋วมากนะครับผมไม่หนักเลยแต่ขนฟู แต่ที่นำเสนออยากให้ทุกคนได้เห็นวันนี้นะครับผมเป็นสายพันธุ์พุดเดิ้ลสีขาวช็อก ซึ่งตัวนี้พิเศษยังไงกว่าคนอื่นรู้ไหมครับ ทุกคนครับสังเกตที่หัวของน้องนะครับ น้องจะเป็นสีช็อกโกแลตทั้งหัวเลย ก็คือเป็นก้อนกลมๆตรงนี้เลยนะครับ ก้อนกลมๆตรงนี้นะครับ ไม่มีสีอื่นมาแซมเลยเห็นไหมครับ สีก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตหล่อๆแบบนี้นะครับ ส่วนลวดลายด้านหลังก็นี่ก็เป็น pattern แบบนี้เลยเป็นขาวสลับสีช็อกนะครับ นี่คือน้องผู้ชายนะครับ เป็น teacup นะครับ เป็นไซส์ teacup พุดเดิ้ลนะครับผมซึ่งมีความหล่อเหลามากขนดีมากๆ ก็อยากจะเอามาให้ได้ชมกันว่าน้องพุดเดิ้ลเนี่ยที่มีสีที่แปลก สีที่หายากและสวยขนาดนี้หน้าตาเป็นยังไง ไซส์เมื่อโตเต็มที่จะขนาดไหนก็ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยโตกว่านี้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ขนหยิกหยองแต่ออกฟูๆแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นเขาเรียกว่าพุดเดิ้ลในยุคใหม่ generation ใหม่ขนจะไม่ได้หยิกมากมายเหมือนน้องพุดเดิ้ลในเมืองไทยสมัยก่อนแล้วนะครับ ซึ่งความน่ารัก 1 ไม่เห่า 2 ขนไม่ร่วง 3 พกพาไปไหนมาไหนก็ง่าย แล้วก็ทานน้อยอึน้อยใช้พื้นที่น้อย เหมาะกับคนที่อยากจะเลี้ยงน้องๆนะครับ อยู่ในบ้าน พาไปเที่ยวใส่กระเป๋านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่วุ่นวายมากใช้พื้นที่น้อยอีกด้วยนะครับ การอาบน้ำ maintenance ต่างๆ ดูแลหวีขนเราสามารถทำเองได้ที่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้สีปาร์ตี้ช็อกโกแลตอีกหนึ่งสีที่หายากในสายพันธุ์พุดเดิ้ลวันนี้มีให้ได้ชมกันแล้วที่ลาดพร้าว 101 ซอย 46 นะครับ มาได้ที่ Heropom ของเราเนาะก็เดี๋ยวทัก inbox TikTok มาได้นี่เห็นไหมครับ ความสวยน่ารักยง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 ไปไหนคะลูกเห็นไหมน่ารักมาก ฝากไว้ด้วยนะครับ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะ ฝากไว้ด้วยครับ